สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ วันนี้เราเดินทางมาตาม ปู่เม็ดเดียวครับผมเนาะ ปู่เม็ดเดียวพี่น้องเนาะ มาตามแนวทางให้พี่น้องเนาะเป็นยังไงลูกศิษย์เต็มวัดเลยพี่น้องเนาะ มารอติดตามน้ำกันพี่น้อง เนาะมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เนาะงวดที่ผ่านมา94เต็มเต็ม
โอ้เราได้ฮอดสามตัวพุ่นติปู
เนาะสำหรับปู่เม็ดเดียว เนาะงวดที่ผ่านมา94เม็ดเดียวครับผม
โอ้ครับผม
สุดยอดมากครับ
ผมคนแปลเป็นแปลก็ซีโต
เนาะเอาวันนี้รอติดตามไปพร้อมกันครับ
ปูเขาตายมาที่
เนี่ย94กับ603ที่ชอบ
ครับผม
มีแค่นั้นครับผม
ก็มีแค่นั้นเรียนแล้ว
มี
มีแค่นี้แหละครับ
ตั้งแต่มาทายทำกับอันขันผู้ไปเจตนาดีๆปูกับเม็ดเดียวเด้อ
เม็ดเดียวครับผม94
ครับผม
เม็ดเดียวเนี่ยปูก็บ่ได้เป็นผู้
เม็ดเดียว โอ
ครับผม้
อัน
ยพี่น้อง
อืม
เม็ดเดียวผู้ก็บ่ได้เป็นผู้ตั้งฉายาซ้ำเพิ่นตั้งให้แค่บ้านเอิ้นบ้านอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเม็ดเดียวคือปองเดียวนะ
ครับผม
ปองเดียว
ครับผม
เพิ่นเอิ้นปองเดียวบัดนี้ผู้เราก็เอิ้นว่าเม็ดเดียวเพิ่นว่าผู้เม็ดเดียวจึง
นี่ครับ FC ครับเม็ดเดียวเลยครับ
บัดนี้มื้อนั้นล่ะมื้อวันที่1พ่อสวัยมามวนตัว
โอ้
เป็นบุญมาปู
บุญแล้วก็ ซุ่มมันขายอันลอตเตอรี่ก็มากองอยู่นี่ 94นี่
โอ้
94เนี่ยถือเกี่ยวสิไปคืนเอาเงินอยู่ไสซุ่มซื้อลอตเตอรี่ก็ได้
ถือ94แล้วจะขึ้นเงินใส่
บัดนี้ซุ่มถือกัน บ่แม่นลอตเตอรี่นะ
ครับผม
เพิ่นก็บ่ให้หลายเพิ่นให้ผู้ละ2ตัว3ตัว
โอ
อย่างหลายกัน
้
เพิ่นให้เหมาเอานะ
โอ้
ยกตัวอย่างก็ยังพอสบายเนี่ยเจ้าเต็มเท่าใดเจ้าเต็ม500,000บ่หือ
ครับ
โอ
ล้านนึงเสีย
ครับผม
เขาก็ให้เท่านั้นล่ะเขาให้แต่คนนั่นเขาให้แต่วัดปู
้
คนนี่ประมาณนั้น 400-500เนี่ยนะ
โอ้
เพิ่นมาในงานมันก็17หมู่บ้านเนาะ
โอ้
ครับผม
เป็นบุญไงเลยที่ปู
แล้วก็บ้านอื่นบุญใหญ่บัดนี้
อืม
ปีการก็บุญใหญ่จังซี่แล้วผู้ปล่อยอัน03บ่ได้ปล่อยอัน603นี่ผู้เอา6ไปใส่
ครับ
โอ
ซื่อๆมันได้เป็
ครับ
้
น603นี่แหละที่ผู้ถือ
6.3
603ถือกินวิน
ครับผม
ก็ยังมานั่นสัมภาษณ์ผู้ท่านนึงอยู่เด้อแต่ปีกายเนี่ย
ครับแมนครับผมแมนครับผม
แม่นครับ
จำได้อยู่มั้ย
ครับมันครบรอบพอดีนะปูเนาะ
ครับผม
บ้านนี้อันที่ไม่น่ะผู้ฝันว่าอันพระเพิ่นมาเทศน์นี่ล่ะเพิ่นมรณภาพอยู่นี่
อ๋อ ครับ
บ้านนี้เราอายุ94ปีเด้
โอ
ครับผมอืม้
แม่อ๋อยยโสธร
อืม
ก็จะถือว่ายกหมู่บ้านบ่ได้เตะหันก็ได้
ทางพุ่นก็ได้เตี้ย
เพิ่นศรัทธาผู้
ครับผม
อันแล้วเราตีว่าพระเป็นแปดเด้อปู่ว่าซั่นปล่อยอันป้ล่อย894รถว่าซั่นมืองานน่ะคันพ่อสวัยมานี่คันมันทายคลิปมือวันที่1น่ะ
โอ ปาดโถ
สามตัวแตก
3ตัวแต่คนที่สิถึกหลาย
ปาดพี่น้อง
ผู้ก็บอกว่า9 894ตัวนี้ล่ะ
ย
603ปูบ่ได้เว้าเพราะว่ามันเป็นเลขเก่าปีกายเนี่ยเลขที่ชอบ
อ่า อ่าอ่า
ครับผมอืมแมนแมนปู
ครับผม
บ้านนี่ปูก็เลยเอาอัน 94ผู้ใดอัน
อืม
ศรัทธาปู
อืม
ก็
อ่า
คือนี่พศนี่นะ
อืม
นี่พศ
ฮะ
68นี่เด็ดเด้อ
อืม
ฮะเป็นไงปู
งวดที่หนึ่งนี่งวดที่หนึ่งนี่ปู
โอ้ทิติ
เออเออเออ
งวดที่หนึ่งปูปหาหนึ่ง อันนี้ปูกับ
ครับ
พวกคนกระถือหลายอยู่นี่
ครับ
งวดที่สองที่79เนี่ย
ครับผมอืม
อ๋อ
นั่นเร็วๆหนึ่งบัดนี้ปูมาให้หาหนึ่งอีกเพิ่นก็ว่ามันออกแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยซื้อนะ
ครับผม
อ่า
นี่ก็งานบุญอำเภอเพ็ญเนี่ย 50น่ะปูปล่อย
ครับผม
อ่า
เต็มเม็ดเดียว50 น่ะ
โอ
ครับผม
บัด้นี้เมื่อเร็วๆนี่ก็94นี่เด้
ครับผมอืม
อ่า
อันนี้งวดนี้เนี่ย3ตัวนี่
โอ้
เฮ้อ
นี่
สามตัวเลยงวดนี้
ปูอันนั้นนี่เนี่ยปูว่าสิอันนั้นไอ้
เฮ้อ
บางเวลาเพิ่นมาถวายปัจจัยนะ
ครับผม
บัดนี้ข้าเจ้าก็มาเขียนเอานี่เด้
โอ
โอ
สถิติ้พศนี่เด้พศ68นี่นะ
้ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดติดแล้ว
อืม อ่า
1 2 3จื้อหางวดติดนี่บริเวณจักงวดนี่เลย
อืม
ครับผม
ครับผมอืมอืม
โอ้
เขานี่เขาเง่าเลย
ไอ้ ข้าวเหย้าอันที่50ก็แม่นนั่นไอ้ที่เบิ่งดวงให้คุณพุ่งกันแล้ว
เอา อ่ะเอา
ครับผมโอ้
บัดนี้อันเบิ่งดวงให้คุณพุ่งแล้วมา
อ่ะ
บัดนี้ผู้ก็เลยมาแปล อันความฝันอีกแปลไปแปลมาแล้วตก50อีก
ครับผม
ครับ
เออ
แล้วก็ไปตกอันนั้นอีกนี่
อืม
เอ
อืม
บัดนี้ พวกคุณก็มาทายทำเธอเดี๋ยวจบไม่หมดล่ะ
อ ครับ
ครับผมอืม
มันก็บ่ได้แปลละเอียด
อ
อืมครับ
ืม
คือจังว่าหันแล้วไอ้แต่ว่ามีอันนั้นคนคอมเมนต์อยู่ในอันนั้น
อ่า
ของอันคลิปพอสบายอยู่ที่ว่า
อ่า
อันมีผู้หนึงแปลว่านะไอ้994อยู่
โอ
เพิ่นก็สิ้ติดแพะผ้าผู้เฒ่าหั่นล่ะ
อ่า โอ
ครับ
แม่อ้อยเราสิตีผ้าเป็น8รอด
้ โอ
เออ
894 ก็แม่นกับเรานี่เหรอ
้
ครับผม
บัดนี้ผู้ละคนมันแปลเป็นนั่น
อืม
ไอ้ผู้เพิ่นซื้อ894บ่ได้เพิ่นก็ไปซื้ออัน094คือว่าหั่นเหรอ
ครับ
อ่า อ่า
อืม
แตกเรื่องอันไอ้ แตกเรื่อง894กับ
ครับ
94นะ
อื
เม็ดเดียวเลยนะ
ครับ
ม
894สะอาดขนาด
อ่า
เลขปูนะ
ครับผม
อืม
บัดนี้ นั่นเด้ปูก็เขียนไว้หั่นเห็นบ่
โอ
ติดไว้ผู้ใดมากราบเพิ่นก็เหลียวบ่หันเพิ่นก็ไปเลยบ่ได้ถามยากมันคนหลาย
้ เออเมืองเกืองเลย
เออครับผม
เมืองเกืองเลย
<laughs> กับเบิ่งเกิงตัวว่าผู้อันนั้นคันบ่มันคนหลายตัวล้นเนาะ
ครับ
<laughs> อื
<laughs> คนหลายจนล้นแม่นบ่ปู
ผู้ใดสิไปอันนั้น
ม
อืม
ของจังซี่เพิ่นบ่ให้ประกาศในเครื่องบ่ล่ะ
อ่าอ่า
เพิ่นอันเพิ่นเขียนเพิ่นเบิ่งเอา
โอ้
ครับ
อยู่แก่นี่ก็แล้วล้นเด้
โอ
ครับผมอื้
ครับผม
มครับ
อันนี้
เออ
งานบุญหนึ่งมีคอปู่เม็ดเดียว94เท่า
อืม
ไม่
นี้แล้ว
พี่น้อง
ตัวใดกับปูเมื่อกี้
อืม
มันได้กว่า
ตัวใดก็เมื่อกี้นี่
โอ้ อันสถิติเหมือนเด้
มีที่ไปที่มาป่ะปู
ครับอันปูมีที่ไปที่มาบ่อัน
อันหานอัน18นี่อันล่าสุด
เออ
มีแน่นอนน่ะ
ครับเอา
เดี๋ยวสิบอกดอกงวดนี้ล่ะ
ครับผม
งวดที่ผ่านมาน่ะให้เบิ่งซื่อ
เออ
เพราะว่าผู้บ่สังเกตก็บ่รู้จักดอก ผู้
อ่า
ลางคนเป็นอันเข้ามาเบิ่งอัน
อ่า
เบิ่งปูอันใหม่
อ่าแบบ
ครับ
บุแต่ว่าสำหรับอำเภอโพนพิสัย
หลุดปืดหลุดปืด
จังหวัดหนองคายเนี่ย เมื่ออันคุณพ่อสวัยกับคุณภูมิมาไทยถ้ำมันนั่นน่ะปล่อย
อืม
ครับ
คลิปออกไปช่วงเช้ายังไม่ได้ก็จะไปซื้อกัน อันยังม้วนพุทธนะวันที่26นะ
ครับ
ก็จะก็ไปซื้อเลขต่างประเทศเนี่ยมันออก994
อ่า โอ
โอ
เนี่ยเพิ่นถือ
้
้
เลขต่างประเทศแล้วมันถือเลขใหญ่อีก
โอ
อ่า
้ อืม ถือ
นี่ละสมบุญอีหลี
ผู้ถือนี่ถือจนวิ่นคือว่าแหละเนาะ
ว่าถือจนเว้นก็ยังว่าอันขี้ข้านอัน
อืม
อ
ไอ้อันื
ม
พูดแล้วคนนั่งสำล้อไปเอานั่น อันเจนญาติสำล้อกันนะอันกูก็จะไปเอาอันกูฝากเนี่ย
เออ
ว่าท่านอย่ามาฝากกูมึงถือมึงก็ไปเอาว่าท่าน
โอ
เออ
ไป้เอากันยังยากอยู่ถือเราก็ได้
ถือแล้วก็อ่า โอ้มันสบายใจเนาะปูเนาะได้โชคดีเนาะ
นี่อันนี้สถิติอันพ่อสอนนี่ที่ปูบอกมาเนี่ย
โอ้ครับผม
ครับผมอืม
นี่วันที่2เนี่ย
อ่า
วันที่ 2มกรานี่เลย51มันออกเลขล่าง
ครับ
อันนี้ออกเลขบนนี่
แมน ครับ
ที่779เนี่ยเกือบปูถึง3ตัว
ครับ
เออ
ครับผม
อันนี้มาออกอันเลขล่างนั่นมาออกเลข5ล่าง
อ่า อ่า
อืม
บานนี้ปูว่านั่น54เนี่ยปูไม่ได้ปล่อยไปหรอก54งวดที่ผ่านมาว่างั้นน่ะปูปล่อย94ตัวเดียววันนี้
ครับ
ครับผม
54เนี่ยปูว่านั่นล่างคือสิบ่มีหาอยู่ดูที
อ
มันสิมาหากันมันมาซะตัวดวงพ่อสวัยปีนี้คันจับลักหาเป็นลักนี่สิได้เงินรวยล้นฟ้ามันออกหาเทื่อละถึกอยู่บ่
ื ม อืม
บ่ถือกันครับ
<laughs> คัดติดหาที่ปู
บ่ว่าอยากตายดอกบอกว่า
เออ
สมควรมรณภาพแล้วล่ะเจ้าคันบ่มีเงินสบายตายแล้ว
เออโอ
โอ้ค้รับผม
บ้านนี้ ไอ้คือมาไว้แต่ตกลงกันว่าจังได
เอาตกลงกันนะอันนี้
เอา
FC เล่ารูปเล่าปูอัน
อืม เออ
ปู่ว่าจังซี่อัน
เออ
เออ
กุญแจรถมันหลบบ่เห็นอันคันกุญแจรถบ่เห็นผู้ยมเพื่อบ่นี้น่ะนะ
เออครับผม
โอ้หากุญแจรถเสีย
กุญแจสำล้อลงไปว่างใส่บุ
ว่ามันสิให้โชคว่าปูกุญแจ
เออเพราะว่า
จากกุญแจรถก็บ่รู้จักแล้ว
อันกุญแจรถบ่เห็นนี่แสดงว่าต้องทาพวกผมมาได้ปู
บ้านนี้ อัน พี่น้องอันนั้นลูกหลานอันพ่อสบายอันให้เลขนี่ก่อน
เฮ้ยไผอะ
ผู้ใดครับปู
อีเหี่ยวอันเนี่ย
โอ้
โอ้เอ้าไปไหนปู
อันนี้อันนั้นความฝันได้นะ
ครับ
โอ้เอาฝัน
ผู้ฝันวันที่2อันล่ะ
ครับ
ครับผม
มื้อนี้วันที่3อ่ะ
วันที่ 3ครับ
ครับผม
ฝันสดๆร้อนๆนี่นะ
อืม
<laughs> เออฝันหลังออกเลย
มันยังได้ปู
อืม
ผู้เราฝันว่าอันเพื่อนมาเมียนวัดทั้งคนสะอาดวัดนั่นล่ะ
อืม
ไอ้ อีเหี่ยวซื้อหมาเด้ออี
ครับผม
ไอเหี่ยว
เหี่ยวเนี่ย ปฏิวัติอันพระยังคือว่าคำหยาบแท้
หมาเห่า
เออ
ปฏิวัติอีกแล้ว
หมาอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ
หมาอยู่นี่ซื้อ
อ่า
มันอีเหี่ยวนะ
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
มันมักไปหยอกพ่อสวัยดอก
ครับ
อ่าอ่า
บัดนี้มันก็จะไปตามภาษามาเนาะมันก็จะไปซอกกินนั่นไอ้
ครับ
อันนั้นอันนี้นั่นมันหลบไปคาบเงินใบ20มา
โอ้
โอ้ตัว
คาบมาบัดนี้มันหลบคาบมาให้ปู่ก็เลยว่า อีหลาปู่ขอสาบ่ซั่นมันก็บ่ว่างบัดนี้ปู่มันนี่
โอ้
อันเยื่อกันไปเยื่อกันมา
เออ
เออ
เงินมันขาดบัดนี้ครึ่งนึงมันก็ไปอยู่ในท้องมันตัวมันเลยเห็นครึ่งนึง
อืม
อืม
เลขท้ายเงินกับโตที่พอสวัยอันเขียนไปเมื่อกี้นั่นน่ะ
โอ
โอ
สถิตินี่
้
้
เด้ผู้ก็มาเอาลงงวดที่6นี่นะ
โอ้
โอ้อันเครื่องที่ปูดึงได้นี่ก็เห็นเป็นเลขไทย
518
โอ
โอ้ยพี่
้
เลขท้ายอันหนึ่งเงินน่ะ
น้อง อ
ครับ
518แต่ว่างวดนี้ปู่มักหลักหาเป็นหลักสิบนะ
ืม
โอ
ฮะ
บน
้ครับผมบน
ไปใส่กับปู
ห้า
ปู่ว่าสิปล่อยอัน158เด้
โอ
โอ้
เพราะว่า518นี่มันเลขเงินเนี่ย
้ อะไรเงิน
อีเหี่ยวมันไปคาบมา
ครับผม
ครับผม
3ตัวนึงไปยื้อใส่บ่หือมันบ่อยากให้ได้รางวัลที่1เด้
อ
เออื
ม
เออ
ผมว่ามึงเด้อกูสิบอกอัน
อืม
พอสวัยบ่ต้องซื้อกัน
เออ
ไอ้ปิ้งไก่มาให้มัน
เออ
อืม
ใครบอกมันนั่นบ่ว่าง
อ
เออื
ม
บ้านนี้นั่นหลังจากกันมื้อคืนนี่มื้อวานนี่ล่ะ
ครับ
ช่วงอัน ระยะทุ่มนึงนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดกันหลอนอันบุญพระเวทมันต้องมีกันหลอนมาล่ะ
อ่ะ ครับผม
ครับผม
กันหลอนหั่นเพิ่นเอาเพิ่นเฮ็ดมาอันถวายปู่หั่นได้อัน2,053 บาท
โอ้ปูว่าสิปล่อย 58ว่าที่ปู
เอา เอายอดยอด
ยอดอันกันหลอน
ยอดจะร้อนบุญ
คือที่อันกันอันบุญพระเวทเนี่ย
ครับ
ครับ
มันต้องมีกันหลอนกันหนึ่งตัวเพิ่นเฮ็ดมาถวายอันพระอยู่วัดนี่
อ่า
ครับผม
ครับผมครับผม
ปู่ก็อยู่ผู้เดียวอันเด้
อ่า
อืม
ปู่ก็เลยเอาขึ้นให้ไทบ้านไป
อ่าอ่า
2,000 ปู่ก็เอาไปอันเศษมัน 53 บาทนะ
อ่า โอ
โอ้
้
2,053 บาท
2,053 บาท
โห
แต่ว่านั่นเลขที่มักมัน
อืมครับผม
อ่า อ่าอ่า
ปู่มักไอ้558ตัวที่อีเหี่ยวข้ามมานี่ล่ะ
อ่า
โอ้58เม็ดเดียวอืม
58ตัวที่ชอบคือ53 5 5ที่53ที่ชอบดอก
ฮะ
อืมครับผม
เขียนตัวที่ชอบนั่นเนี่ยล่ะ
ตัวที่ชอบ
อันเลขความฝันเม็ดเดียวคืออัน58นี่ล่ะ แต่ว่านั่นพอสวัยไปโพสต์อันตัวอีเหี่ยวข้ามมาเนี่ยนะ
อืม
อ่า
518
518แต่
อ่า
ครับผม
ว่าปูมาเปลี่ยนใหม่สิดอกปูอันเอาอันปูมากหลักสิบเลข 5
ครับผม โอ้เป็น58
เป็น58
อ๋อ มันวันนี้ไปใช้มันอยู่ในรถอีกแล้ว
อืม
เม็ดเดียว58นั่นล่ะ
อืม
ครับผม
อันที่อัน53เนี่ยเป็นอันตัวที่ชอบนะว่าหันตัวที่ชอบบ่ออกดอก
ครับผม
อ่าอ่าอ่าครับผม
ครับผมอืมอืม
<laughs> บางทีมันสลับกัน
อ
อืม
สำหรับดวงพ่อสวัยกับดวงคุณพุ่งเบิ่งเดือนเมษาเนาะ
ื ม อ่าอ่าครับ
ครับผมอืม
เพราะว่าอันไอ ของ
อื
ดวงคุณพุ่งกัน
ม
อยู่ที่เลขหนึ่งนี่แหละพ่อสอนี่นะ
ครับ
คือมันหนึ่งสิมาเหรอคันหนึ่งมาเน่ะมันบ่หนีดิ
อืม
หลวงพ่อสวัยบ่หนีปานไหนก็ยังบ่ถึกอยู่
ครับ
อื
ก็สมควรมรณภาพได้แล้ว
ม <laughs> อืม
อืม
โอ้ เม็ดเดียว 58เนาะพี่น้อง
ว่าตั้งคันนั้นคันพ่อสมัยปล่อยคลิปไปนี่ วุ่นวายขนาดนี้อำเภอนี่
โอ
ที่ปูแล้วเฝ้าหาซื้อปานนั้นติปู
้
ก็พอหาซื้อตัวเขามีเงินอยู่
โอ
เขาสิไปญาติให้ยังหมู่บ้านเนี่ยปานเอาอึ้งกันยังวัดยังวันมัน
้ ได้ อืม
วันที่หนึ่งอะพ่อสวัยมัน สิมาอันทายทำอยู่พี่ก็ได้
เออ
ครับ
ปู่มั่นใจอยู่ได้ปู่บ่เว้าออกซื่อๆเพราะว่าปู่ก็เป็นพระเนาะ
อื ม
ครับผมครับอืม
อืมอืมอืม
ปู่ก็เป็นพระปู่ก็บ่แม่น
อ้าวพี่น้องเนาะ
อันโยม
เม็ดเดียวครับผมเนาะ
ครับอืม
ก็สิ่งใดที่ระงับไว้เฮาก็ไว้
มาแล้วครับผมสำหรับแนวทางปู่เม็ดเดียวครับ
ครับผมเพราะว่าวัน
จังว่า
ผม
ที่หนึ่งมัน